โรงพยาบาลเอกชนเตรียมนำเข้าวัคซีนไม่รอพวกชักช้า อเมริกาจะฉีดให้ทุกคน ได้ภายในพฤษภานี้ อันนี้คือ2ข่าวประชันกันระหว่างประเทศหนึ่งซึ่งเป็นประเทศ ล้าหลังด้านการฉีดวัคซีน ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรก็ยังจะช้าจนกระทั่งโรงพยาบาลเอกชนเขาก็ขอนำเข้าเองได้ไหมได้หลายยี่ห้อเลยส่วนอีกประเทศหนึ่งคืออเมริกาจะฉีดให้กับทุกคน ให้ครบทั้ง300กว่าล้านประเทศหนึ่งมีแค่70ล้านป่านนี้กว่าจะเริ่มฉีดที่มันเยอะๆจริงๆก็ น่าจะมิถุนาเป็นต้นไป ในขณะที่อเมริกาจะฉีดครบทุกคนภายในพฤษภาคมโอ้คิดดูแล้วกัน คือถ้าจะบอกว่าเขารวยเนี่ยคือวัคซีนก็ไม่ได้แพงนี่ไงเขาบอกว่าเปิดราคาวัคซีนโควิด -19 อันนี้รูปจากข่าวนะครับ เดี๋ยวเราลงลิงก์ของข่าวไว้ใต้วิดีโอ ก็คือ ของไฟเซอร์20 US 600 กว่าบาท โมเดอร์นา37 US ก็น่าจะ 1,100 กว่าบาท ต่อโดสนะก็ต้องคูณ2ใช่ไหม ก็โดยรวมแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรอ่ะ จะอ้างว่าไม่มีเงินมันก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้แพงอ่ะถ้าเกิดรีบฉีดแล้วก็รีบเปิดก็ได้เงินกลับมาแล้วแอสตราเซเนกา4 US ก็100กว่าบาท จอห์นสัน10 US ก็300กว่าบาทสปุตนิก5 10 US 300กว่าบาท โนวาแว็กซ์ยังไม่รู้ ซีโนแวคของแพงแต่สั่งมาฉีดแล้วได้แพงที่สุดอ๋อยังไม่ที่สุด เรากว่าโมเดอร์นานิดนึงซีโนแวค30 US 1,200 เอ้ยไม่ใช่เกือบพันพูดผิดซีโนฟาร์ม30 US เท่ากันเกือบพัน ครับนี่คือวัคซีนที่เรารีบเอามาฉีดนะ คือวัคซีนที่แพงเป็นอันดับต้นๆเลยแถมยังประสิทธิภาพต่ำที่สุดด้วย คือแค่ 54% เท่านั้น แต่ก็แพงด้วย ทีนี้ซื้อมาฉีดแถมยังไปขอบคุณเขาซะยกใหญ่เลยตอนที่เขาส่งมาให้ เพียงแค่กระหยิบมือเดียว 200,000 โดส คือไปขอบคุณเขาเขาไม่ได้ให้ฟรีเราซื้อเขาอะแต่เราก็ไปขอบคุณเขาอะ อันนี้เริ่มต้นจากข่าวโรงพยาบาลเอกชนนะครับอยากนำเข้าวัคซีนเองเคาะราคา 2,000 บาทต่อโดสเดี๋ยวทุกอันเราลงไว้ใต้วิดีโอนะครับไม่ใช่ทุกโรงแต่ว่าเป็น4โรงพยาบาลยักษ์ใหญ่ด้านเอกชนของไทย ก็4โรงพยาบาลตามชื่อนี้นะ คือเราติดตามเพราะอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าไปฉีดกับเขาเนี่ยมันจะแพงสักแค่ไหนคือต้นทุนเรารู้แล้วที่พูดเมื่อกี้ส่วนใหญ่ถ้าแพงๆหน่อยก็ประมาณพันต้นๆใช่ไหมแต่ว่าเอามาฉีดจริงก็คือสงสัยต้องบวกค่าหมอค่าโน่นค่านั่นค่านี้มันจะสักเท่าไหร่4โรงพยาบาลนี้ลุยนำเข้าวัคซีนโควิด -19 ยื่นขออย.ขึ้นทะเบียนเป็นบริษัทผู้นำเข้ายารอทางการไฟเขียวอันนี้เนี่ยไอประโยครอทางการไฟเขียวนี่แหละทางการนี่แหละเป็นตัวขวางคลอง ย้ำตลาดมีดีมานเพียบลูกค้าต้องการ ลูกค้าไม่อยากรอทางรัฐบาลฉีดฟรีช้ามากอย่างที่บอกอ่ะมันไม่ได้แพงทำไมช้าเผยไฟเซอร์โมเดอร์นาซีโนฟาร์มสปุตนิกโนวาแว็กซ์มาครบเลยจริงเหรอเราเลือกยี่ห้อถูกๆได้ไหม ราคามันจะต่างกันไหม มาครบราคาตั้งแต่ 4 ดอลลาร์จนถึง 37 ดอลลาร์ซึ่งเราพูดราคาไปแล้ว ออฟเคยคำนวณนะครับ ถ้าจะฉีดคนไทยให้ได้ 70% คือ 49 ล้านคนเนี่ยนะถ้าเราเอา2โดสเลย คนละ2โดสก็ประมาณ 2,000 บาทเนี่ยนะใช้เงินประมาณ 100,000 ล้านเนี่ยแล้วเราสามารถรีบเปิดได้เนี่ยนะ คือเปิดไม่นานก็คุ้มแล้วอะนะ โฆษกประจำสำนักนายกเปิดเผยว่า ท่านผู้นำมีนโยบายให้เอกชนสามารถนำเข้าวัคซีนได้อันนี้เคยพูดมาครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็เก็บกลับไปแล้วนี่คือจะเก็บอีกไหม คือเก็บคือเคยให้เสร็จแล้วก็ห้ามแล้วก็มาบอกว่าให้อีกและขอให้ยื่นเอกสารขึ้นทะเบียนวัคซีนกับทางอย.เคยมีข่าวทำนองนี้แล้วอย.ก็บอกว่า วัคซีนต้องมาขึ้นทะเบียนก่อนซึ่ง มันติดอยู่ตรงที่ขั้นตอนนั่นแหละว่าหน่วยงานเนี้ย ที่ช้ามากเนี่ยเขาจะทำได้เร็วแค่ไหน อ๋อไอ้ที่ทางท่านผู้นำบอกว่าให้มาขึ้นทะเบียนคือมันตั้งแต่ปลายเดือนมกราแล้ว ล่าสุดโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งมีความเคลื่อนไหวด้านการยื่นขอเป็นผู้นำเข้ายาต่ออย.ซึ่งเป็นประตูด่านแรกของการนำเข้าวัคซีนโควิด -19 เพื่อรองรับความต้องการในประเทศ ตอนนั้นข่าวเขาบอกว่า ยื่นเอกสารเป็นพันหน้าเลยนะ เอาเป็นว่าแค่อ่านอย่างเดียวก็กี่เดือนแล้วอ่ะ4โรงพยาบาลใหญ่ลุยนำเข้าวัคซีนจากแหล่งข่าวตอนนี้โรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่หลายแห่งมีความเคลื่อนไหวจะนำเข้าวัคซีนเข้ามาให้บริการโดยได้เริ่มทยอยยื่นเอกสารต่ออย.แล้วโดยหลักๆก็เหมือนกับหัวข้อก็คือ4โรงพยาบาลใหญ่ได้เริ่มส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบสถานที่ซึ่งคาดว่าจะสามารถขึ้นทะเบียนได้เร็วๆนี้หมายถึงอย.คืออย.เพิ่งเริ่มทำงานหรือเปล่า แหล่งข่าวรายนี้ให้ข้อมูลว่าหลังจากอย.อนุญาตให้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้นำเข้ายาแล้วขั้นตอนต่อไปโรงพยาบาลนั้นจะต้องไปติดต่อบริษัทผู้ผลิตวัคซีนเพื่อนำเอกสารต่างๆมา ขึ้นทะเบียนวัคซีนจากอย.อีกครั้งหนึ่ง และเมื่อวัคซีนดังกล่าวได้ขึ้นทะเบียนแล้วจากนั้นจะนำเข้ามาให้บริการได้ คืออ๊อฟเคยพูดไปว่าจริงๆหน่วยงานนี้เนี่ยนะที่ไฮไลท์ไว้เนี่ยควรจะทำงานเชิงรุก จริงๆควรจะเริ่มทำตั้งแต่ปลายเดือนธันวาแล้วที่จะไปคือไม่ต้องรอเขามา คือคุณนั่นแหละไปติดต่อบริษัทผลิตวัคซีนเองว่าขอเอกสารมาขึ้นทะเบียน คือคุณต้องทำงานเชิงรุกอันนี้ที่คุณทำอยู่ก็คือคุณรอให้เขารอคนมายื่นแล้วคุณก็ค่อยอ๋อ ไม่เริ่มทำก่อนหรอกก็เดี๋ยวคนมาติดต่อแล้วค่อยทำแล้วเราก็ค่อย slow motion ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ที่ผ่านมาโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งได้เจรจากับผู้ผลิตวัคซีนเป็นระยะ ซึ่งมันควรจะเป็นหน้าที่ของใคร และมีบางโรงได้เจรจากับผู้ผลิตเพื่อจะนำเข้าวัคซีนโควิดมามากกว่า1ตัวเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า ต้องเป็น step นะครับคือโรงพยาบาลเอกชนต้องมายื่นขอเป็นบริษัทผู้นำเข้ายาก่อนแล้วหลังจากที่ได้เป็นผู้นำเข้ายาแล้วค่อยไปติดต่อกับ ผู้ผลิตวัคซีนและเอาเอกสารของผู้ผลิตวัคซีนมาขึ้นทะเบียนกับทางอย.อีกต่อหนึ่ง เราก็เลยบอกว่าคุณควรจะทำงานเชิงรุกไม่ใช่หรือ ข่าวเรื่องวัคซีนมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับประเทศแต่คุณก็ทำงานเชิงรับก็คือรอให้เขามาแล้วต้องไปรอเขาขึ้นทะเบียนก่อนแล้วพอเขาขึ้นทะเบียนค่อยไปติดต่อผู้ผลิตวัคซีนเอาเอกสารเยอะแยะมาขอขึ้นทะเบียนกับคุณอีกต่อหนึ่ง คาดว่าจะทยอยขึ้นทะเบียนได้ในเร็วๆนี้ หรือภายในเมษาถึงพฤษภา คืออย่างเร็วคือเมษาถึงพฤษภา แล้วจะเริ่มได้ขายกันจริงเมื่อไหร่ ตอนนี้มีเอกชนเจ้าหนึ่งก็จะเจรจากับ3วัคซีนก็คือสปุตนิก 5 แล้วก็อีก2บริษัทในประเทศจีนโอ้แต่ทำไมซื้อแพงอ่ะสปุตนิกเมื่อกี้เขาบอกว่าโดสละ10ดอลลาร์เนี่ยราคาต่อโดส10ดอลลาร์แล้วก็อีก2อันจากจีนคือ30ต่อโดสใช่ไหมอันนี้บอกว่าราคาเบื้องต้นจะอยู่ที่17ถึง40 17ก็คงเป็นสปุตนิกจาก10เป็น17แล้วก็อีก2เจ้าจาก30เป็น40ซึ่งหากรวมค่าขนส่งค่าบริการจะอยู่ที่ 2,000 บาทต่อโดส ก็คือตกโดสละเกือบ70ดอลลาร์ ฉะนั้นคนละ2โดสก็คือเกือบ 4,000 นี่ไม่รวมค่าหมอค่าสถานที่ ก็คือเขาจะเป็นตัวกระจายให้กับเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะพวกโรงพยาบาลเล็กๆก็เขาก็จะขายต่อให้ด้วยจากการสำรวจความต้องการวัคซีนโควิดขณะนี้มีถึง10ล้านโดสที่อยากจะได้หมายถึงคนอยากได้ฉีดถึง10ล้านโดส ขอสรุปเลยนะครับอันนี้ไม่ได้อ่านหมดนะท้ายๆไม่ได้อ่าน ก็คือเหมือนเป็นยี่ปัว4โรงพยาบาลนี้นะยี่ปัว เขาเรียกยี่ปัวไหมพ่อค้าคนกลาง ก็คือเป็นคนไปติดต่อเป็นคนขอขึ้นทะเบียนแล้วก็ไปติดต่อแล้วเอามาลงอย.ให้แล้วก็พอถ้าสั่งมาได้จริงก็คือจะเอามาขายต่อให้พวกเอกชนที่เล็กกว่า เป็นทั้งยี่ปัวด้วยแล้วก็ฉีดเองด้วยซึ่งแค่ค่าวัคซีนอย่างเดียวก็เขาบอกเองว่าตกโดสละ 2,000 แล้ว2โดสก็ 4,000 ยังไม่รวมค่าหมอค่าอะไรอีกก็คง 6-7,000 เป็นอย่างน้อยนะ แล้วก็มาข่าวที่2นะครับ ประธานาธิบดีสหรัฐมั่นใจจะได้วัคซีนโควิดสำหรับทุกคนก่อนสิ้นเดือนพฤษภาแต่เรามั่นใจจะดีเลย์วัคซีน เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้อเมริกาเขามีวัคซีนชนิดใหม่มาเพิ่มก็คือของ Johnson & Johnson ที่ ฉีดแค่โดสเดียวอยู่ แถมยังราคาแค่10ดอลลาร์ต่อโดส ฉีดแค่อันเดียวด้วยแค่300กว่าบาทเองไปขอซื้อจาก eBay ส่งมาได้ไหม <laughs> ก็คือพอมีโดสเดียวของ Johnson & Johnson มาเพิ่มแล้วก็ ประธานาธิบดีสหรัฐก็บอกว่ามั่นใจว่าจะมีวัคซีนเพียงพอสำหรับทุกคนก่อนสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ ครับประเทศเรามองตาละห้อย คืออย่างที่บอกคือเราไม่ได้กลัวโควิดแต่ว่าการได้ฉีดวัคซีนก็เหมือนกับจะเป็นใบเบิกทาง แต่ว่าทางประเทศกลับเอาแต่สร้างความกลัว กลัวโควิดแล้วยังต้องมากลัววัคซีนป้องกันโควิด อ๋อแต่หมายเหตุนิดนึงเพียงพอสำหรับทุกคนคือเพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ทุกคนนะเด็กเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องฉีดมากนัก หลังจากที่ผู้ผลิตยาที่จะผลิตให้วัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ออกประกาศออกมาแล้ว ก็มั่นใจว่าจะมีเพียงพอภายในเดือนพฤษภา โอ้โหเนี่ยครับประโยคนี้การร่วมมือของ2บริษัทนี้คือหมายถึงผู้ผลิตกับ ตัวคนคิดค้นก็คือจอห์นสันเนี่ยนะ เหมือนสมัยสงครามโลกครั้งที่2ยามวิกฤตที่แต่ละธุรกิจต้องจับมือช่วยเหลือกัน ดูของเราดิอย่างที่อ๊อฟบอกอ่ะของเราไอ้หน่วยงานนั้นน่ะก็เขาก็ควรจะทำงานเชิงรุกใช่ไหมควรจะไปติดต่อวัคซีนมาขึ้นทะเบียนตั้งนานแล้วแต่อีนี่คือรอแต่คนมาขอขึ้นทะเบียนอยู่นั่นแหละกว่าจะเสร็จกว่าจะอะไร คือเขาจะได้วัคซีนกันครบแล้วอีนี่ยังไม่ได้ฉีดกันเลย ก็คือเขาจะได้วัคซีนกันครบ อย่างที่บอกแต่ว่าประธานาธิบดียังเป็นห่วงว่าบางรัฐบางส่วนของประเทศเนี่ยอาจจะมีบุคลากรที่จะฉีดหมายถึงว่าคนที่เป็นคนฉีดคนอื่นน่ะ บุคลากรอาจจะไม่เพียงพอซึ่งอาจจะทำให้ฉีดล่าช้าแต่ของอาจจะได้ครบ ตอนนี้มีคนได้ฉีดวัคซีนแล้วในอเมริกาอย่างน้อย1โดสไปแล้ว76ล้านคนคิดเป็น 15.3 ของประชากรทั้งหมด เดี๋ยวอเมริกามี300กว่าล้านไม่ใช่หรือ76ล้านน่าจะเป็น 25% นะ โอ้โดยเฉลี่ยแล้วมีคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนประมาณ 1.74 ล้านคนต่อวัน ซึ่งหากอัตราการฉีดวัคซีนยังคงที่จะทะลุเป้าหมายของ ประธานาธิบดีที่เคยกล่าวว่าจะฉีด100ล้านคนในช่วง100วันแรกหลังจากที่รับตำแหน่ง คือของเขาคือ active ไงเขาเพิ่งมารับตำแหน่งเขาต้องทำผลงานแต่ของเรานี่สงสัยจะรับมานานซะจนขึ้นแท่นแล้วก็เลยไม่รีบคนใหม่เขาต้องรีบทำคะแนนไงคนที่อยู่นานแล้วเขาไม่รีบเขา นะ อยู่ตัวแล้ว ขนาดรีบฉีดขนาดนี้แล้วก็ยังบอกว่ายังไม่แน่ใจ ว่าคือรีบฉีดอัตราการติดเชื้อก็ต่ำลงแต่ประธานาธิบดียังไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ในประเทศจะกลับสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่โอ้ขนาดรีบฉีดยังบอกว่าไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่แล้วของเราล่ะ ครับก็คือทั้งสองข่าวนี้เอามาประชันกันให้เห็นถึงอันที่เขาไฟแรง อายุมากแต่ไฟแรงอายุมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยมั้งที่เป็นผู้นำประเทศแต่ไฟแรง จะรีบฉีดให้ได้100ล้านคนในช่วง100วันแรกหลังจากรับตำแหน่งของเราเหรอ ต้องการความสงบไง ต้องการความสงบจบที่ใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็เลยสงบมากสงบมากก็ไม่รีบด้วยอะไรเงี้ย วัคซีนก็ไม่ได้แพงอย่างที่บอกถ้าเอาแค่ต้นทุนจริงๆอ่ะคือถ้ารัฐทำเองเนี่ยมันก็เป็นราคาทุนอยู่แล้วใช่ไหม มันก็ใช้เงินไม่เยอะถ้าคนละ 2,000 บาทก็ประมาณแสนล้านเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวไม่เท่าไหร่ก็ได้เงินครบแล้วนะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ